พี่มีร้านเฟอร์นิเจอร์นะคะ มีไอเดียเฟอร์นิเจอร์เมเจอร์เฟอร์นิเจอร์มอลฟิวเจอร์แล้วก็มีหมู่บ้านจัดสรรนะคะ แล้วก็มีที่นี่พิษณุโลกยูไนเต็ด รู้จักเฮียครั้งแรกเนี่ยในเพจในเว็บก่อนดีกว่าเลยโทรไปถามเขาอยู่ไหน แล้วก็เลยขอเข้าไปดูในพื้นที่เขา แล้วมันก็ทำให้เราเห็นนวัตกรรมใหม่ๆของสินค้าที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนอะ ตรงนี้ เริ่มจากแรกๆเนี่ยเรามีแบบนะหาในอินเทอร์เน็ตก่อนเนาะแล้วหาอินเทอร์เน็ตว่าเฮ้ยสไตล์เนี้ยเราชอบมัน สะอาดมันโปร่งมันโล่งดีแล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นจุดที่ลมผ่านนะคะครั้งแรกพี่ก็กะว่าจะเป็นห้องแอร์ธรรมดาเราก็เสียดายลมค่ะเราบอกตรงเลยว่าพี่ก็มายืนโหเสียดายลมนะถ้าเราเป็นห้องปิดธรรมดาลมจะไม่ผ่านเลยพี่ก็เลยมองว่าอยากจะได้เป็นแบบ เลื่อนเปิดแบบนี้เราก็ไปเสาะแสวงหาว่า งานไม้บานเฟียมเนี่ยมันมีที่ไหนบ้างเฮ้ยแต่ไม้มีปัญหานะเดี๋ยวมันบวมอ่ะมันบวมสีมันซีด ใช่ค่ะใช่แล้วมันตรงใจก็คือทั้งเรื่องคุณภาพของวัสดุเนี่ยมันโอเคมากเลยมันแข็งแรงอย่างที่เขาโฆษณาจริงๆเลยอะค่ะแล้วก็รูปลักษณ์ของมันคือสวยเป็นใกล้เคียงกับธรรมชาติมีลูกค้าหลายคนมาเนี่ย ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นงานอลูมิเนียม ฝนตกก็ น้ำไม่เข้าค่ะค่ะดีค่ะน้ำไม่เข้าไม่ซึมก็ยังตอนแรกก็ห่วงอยู่ว่าเฮ้ยน้ำมันจะออแล้วมันจะมีการย้อนเข้าไปไหมอะไรเงี้ยไม่มีนะไม่มีปัญหาเลยแล้วก็ระบบรางเงี้ยค่ะไม่มันมันโอเคอะคือห่วงเรื่องบานตกพวกงานไม้จะเป็นเวลาใช้มันไม่ smooth อะแต่อันเนี้ยใช้ใช้ดีเลื่อนมือเดียวได้เปิดปิดสบาย ลูกน้องก็ชอบ ที่ที่ประทับใจในในงานของ ของเฮียเองก็คือว่า ลูกน้องบุคลากรเป็นมืออาชีพมากๆนะคะตอนที่มาวัดหน้างานอะกับเวลามาเอางานมาประกอบอะคือมันเป๊ะตรงไหนที่มีปัญหาเนี่ย แกแก้ให้ตอนนั้นเลยโทรตามเขาก็มาดูแลให้ แบบนี้หมดเนี้ยไม่น่าถึงสามวัน คือมาถึงปุ๊บอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือทำมาละมาถึงก็มาประกอบ ลงอย่างเดียวแป๊บเดียวเลย